สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นัท ชาแนล มี เอฟ ซี นะคะ หลายๆคนนะคะ เอฟ ซี เนาะที่เข้ามานะคะแวะเวียนนะคะ หาพี่นัทกับพี่เพชรเนาะนะคะ ตอนนี้ พี่นัทได้ปักหมุดนะคะ ไว้ในเพจนะคะ อีเป็ดนะคะ เป็นที่เรียบร้อยนะคะ มาตาม Google Map ได้เลยนะคะ เอฟ ซี เนาะนี่ วันนี้ก็ พ่อจันนะกับลูกน้องป๊าดมาทำป้ายให้แล้วนะ เอฟ ซี เนาะ นี่นะคะ เข้าบ้านเรา นี่นะ ใหญ่กว่าเดิมนะคะ ตอนนั้นมันจะเล็กนิดเดียวเนาะ นี่ก็ ขับรถผ่านมานะคะ ก็เห็นนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะอีเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดห้อยขา นะ บรรยากาศกลางทุ่งนะคะ เอฟ ซี เนาะ นี่ไปะเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันนะคะ เอฟ ซี ทางสังเกตเข้าบ้านพี่นัทนะคะ ถ้ามาทางนี้นะคะ เอฟ ซี เอ่อมาทางพุทธมณฑลอีสานนะคะ ถ้ามาเส้นเส้นมาเส้นพุทธมณฑลอีสาน ไฟแดงแรกนะคะ ให้เลี้ยวเข้ามาเลยขวามือวิ่งตรงมาเลยค่ะนะคะ จะมาเจอนี่ นะคะ จะมาเจอโกดังนี่นะคะ เอ้ย บริษัท เอ่อ เอ่ออะไรนะ เดี๋ยว เอ่อบริษัทสายไฟเนี่ยค่ะ อย่าไปเอ่ยชื่อถึงบริษัทเขาเลยเนาะนะคะ เดี๋ยวเราจะขับไปดูกันนี่นะคะ เอฟ ซี เราก็ขับรถนะคะ มาเรื่อยๆนะคะ เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยวเราจะเห็นป้ายที่สองกัน นี่ ป้ายที่สองเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ เอฟ ซี เนาะ นะคะ ทั้งหมดเราติดไว้เป็นจุดๆ เดี๋ยวไปดูป้ายต่อไปเด้อนะคะ เอฟ ซี เด้อ ไปขับไปอีกจักกันหน่อยนึงนะคะ เราก็จะเจอนะคะ ป้ายที่สาม มันมีรถตามหลังมา ขับรถไปจักกันหน่อยนึง ทางอาจจะเป็นทาง เอ่อทางเลียบคลองนะคะ เอฟ ซี เขาเรียกทางเลียบคลองชลประทาน นะคะ เฮ้ย เราเลยป้ายยัง นะก็ขับมาเรื่อยๆนะคะ เอฟ ซี เนาะ นี่ เดี๋ยวรถตามหลังมาบอก นี่ป้ายที่สามเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ เอฟ ซี เนาะ จะบอกเป็นระยะระยะ ป้ายที่สามก็ใกล้จะถึงร้านแล้วนะคะ เอฟ ซี เห็นไฟ อยู่กลางท้องนาเลยนู่นนะคะ บ้านพี่นัทนะคะ เอฟ ซี เนาะไปนะคะ ขับมันไปเรื่อยๆนะคะ เอฟ ซี อีกหน่อยก็ถึงบ้านนะคะ นิดเดียวค่ะนะคะ จากปากซอยมาประมาณเอ่อสองร้อยเมตรนะคะ เอฟ ซี เข้ามาจากปากซอยนะคะสองร้อยเมตร เอ่อเดี๋ยวเราจะไปดูทางเส้นอัมพวันกันเนาะนะคะ เส้นอัมพวันเดี๋ยวเราจะไปดูพรุ่งนี้ นะคะ นี่ เราก็จะไปดูซิพ่อจันทำป้าย นะคะ อันใหญ่ให้พี่นัท เออ ทำลูกศรให้พร้อมนะคะ เอฟ ซี น่ารักที่สุด นี่ นี่ ป้ายสุดท้ายทางเข้าบ้าน พ่อจันทำลูกศรให้พร้อมนะคะ เอฟ ซี ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปหาไฟนะคะโซลาร์เซลล์มาติดนะคะหนึ่งดวงเนาะ นี่ตอนนี้ก็ถึงบ้านพี่นัทเลย เอฟ ซี ป่ะ ลงบ้านเป็นไงโอ้พี่นัทลืมถ่ายตรงนู้นเดี๋ยวถอยหลังก่อนเดี๋ยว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 อ่ะเดี๋ยวไปถ่ายมุมบ้านให้ดูเด้อนี่เดี๋ยวลงมาก็เจอร้านอีเป็ดแล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะบรรยากาศค่ำคืนชิลๆนะคะ เอฟ ซี เนาะมีอาหารหลากหลายนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่ดูคลิปให้พี่นัทกับพี่เพชรเด้อนะคะพี่นัทขอรถเข้าบ้านก่อนเด้อนะจ๊ะ ไทยอุดรก็เดินสำรวจร้านอยู่นะ เอฟ ซี เนาะเอาอย่างไรว่าเปิดเพลงอยู่เด้อพี่นัทไม่กล้าเข้าไปเด้อ เอฟ ซี เพื่อนจะเปิดเพลงแล้วเพื่อนจะฟังนะคะว่า อ้าย เปิดเพลงอยู่บ่ เปิดเพลงไหม โอ้เปิดเพลงอยู่ บ่เข้าบ่เข้าบ่เข้ายังไงก็บ่เข้าเปิดน้ำให้เป็ดอีกแล้ว ไหนไหนดูเสื้อไอ้เป็ดสิ เฮ้ยดูสิสำรวจสิเป็นไง ก็ได้เก็บไว้ไว้ในบ้านไหมไอ้นี่ เอาไว้เอาไว้มันเกะกะ เอาไว้ตรงนั้นเหรอโอเค เฮ้ โอ้ไทยอุดรเปิดเพลงมันไม่เปิดไม่ได้ยินถึงนี่แล้วมีคนสวนคนใหม่แล้วไอ้ อืม ไป เดี๋ยวพี่นัทขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อนะคะ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าเข้าบ้านไม่ได้ติดเสียงเพลงบายแล้วบ๊ายบาย